ในครั้งนี้ก็อยากจะพาไปเที่ยวเมืองกาญอีกอะ ทำไมต้องเป็นเมืองกาญ เมืองกาญเป็นแหล่งประวัติศาสตร์นะ ไม่น้อยกว่าอยุธยา เพราะหนึ่ง ในสมัยของต้นกรุงศรีอยุธยาที่ ตอนปลายและตอนปลายของกรุงศรีอยุธยา ในยุคของรัชกาลที่หนึ่ง ก็จะมีเรื่องของสงครามเก้าทัพ สงครามเก้าทัพเนี่ย พม่าเนี่ยบุกแต่ละทิศแบ่งเป็นเก้าทัพออกมา แต่ทัพที่สำคัญที่สุดคือทัพที่จังหวัด เมืองกาญจนบุรี ที่ใกล้กรุงเทพมหานครมากที่สุด รัชกาลที่หนึ่งทรงโปรด ทรงวินิจฉัยในการรบทัพจับศึก ครั้งนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะช่วงที่สงครามเก้าทัพ ในช่วงของค่าย ของพระเจ้าเสือ ในจุดนั้น แต่ตรงนั้นเขาเรียกว่าใกล้ๆเลยไปหน่อยก็เรียกเขาชนไก่นั่นแหละที่ตำรวจพวกเรารอดอไปฝึกกัน ในจุดนั้นเองเป็นทัพที่ ศึกครั้งใหญ่ เป็นที่โล่งกว้าง นั่นคือประวัติศาสตร์ ที่เรารบทัพจับศึกชนะ จนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แฝงอยู่เยอะแยะ พอพ้นจากยุคนั้นมาแล้วสิ ประวัติศาสตร์ในเมืองกาญก็ยังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นมันยังบุกมาอีก บุกไม่ว่า เอาคนไทยไปทรมานในการสร้างทางรถไฟ จนเกิดสะพานแม่น้ำแควเกิดขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวถึงปัจจุบัน ทั้งที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ในการสูญเสียชีวิต อีกทั้งเป็นทางรถไฟที่เคยมีประวัติศาสตร์ว่าการลำเลียงขนทงขนทองซุกซ่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจากพม่าเข้าไทยหรือไทยพม่าในยุคนั้น มา ยิ่งโดยเฉพาะอำเภอท่าม่วง ของเมืองกาญจนบุรี ใกล้กับตัวเมืองกาญจนบุรีสะพานแม่น้ำแคว แต่ละที่แต่ละสถานที่ของวัดของจังหวัดกาญจนบุรี มีอยู่วัดวัดหนึ่ง ที่อำเภอ ท่าม่วงนั้น ตำบลม่วง ชุม คือวัดมโนธรรม มาราม วัดนางโนหรือวัดนางโน วัดนางโนเนี่ยเป็นวัดสำคัญในอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี เป็นวัดที่สร้างมานานแล้ว ราวในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในสมัยนั้นวัดนางโนไม่ได้ชื่อวัดนางโน แต่ก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าวัดนี้ชื่ออะไร สภาพของวัดในเวลานั้นมีต้นไม้ปกคลุมเป็นอย่างมาก เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่าครั้งที่สอง ผู้คนพาอพยพไปอยู่ที่อื่น ส่งผลให้วัดนางโนกลายเป็นวัดร้าง ต่อมาชาวหญิงชาย ชาวเมืองราชบุรี โดยมีหญิงผู้หนึ่ง ชื่อโน อาชีพค้าขาย ผ่านมาพบวัดนางโน เกิดความปิติ จึงชักชวนชาวบ้านมาบูรณะปฏิสังขรณ์ จนทำให้วัด มีสภาพสวยงาม ชาวบ้านเห็นความดี ของนางโนซึ่งมีอาชีพค้าขาย จึงตั้งให้วัดนี้ชื่อว่าวัดนางโน แต่ในปัจจุบันนี้ วัดได้เปลี่ยนเป็นชื่อนักว่า วัดมโนธรรมาราม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในวัดของนางโนวัดนางโนนี้คือ พระนอนหรือพระพุทธไสยญาติ รูปเคารพของพระพรหม สรีระสังขารของพ่อแบน อดีตเจ้าวัดวัดนางโน ซึ่งมรณภาพไปนานแล้วแต่ร่างกายไม่เน่าเปื่อย อีกทั้งยังมี เจ้าแม่ตะเคียนทอง ซึ่งเจ้าแม่ตะเคียนทองนั้น มีบุญญาฤทธิ์ และมีอายุประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าปี ซึ่งมักชาวบ้าน ไปขอโชคขอลาภ เป็นประจำ โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางไกลได้รับรางวัลใหญ่ๆเป็นจำนวนมาก ข่าวแว่วมา ว่ารับรางวัลที่หนึ่งก็มี รางวัลที่สองก็มี ขูดไปขูดมาเจอเลขท้ายสองตัวและสามตัว เรียกว่า รวยกันกลับไป ไม่ใช่รวยที่วัดนะ รวยจากได้เงินจากเจ้ามือ ผู้ให้โชคลาภคือหวย ชุดสิ่งที่ สักการะที่เจ้าแม่ตะเคียน โปรดปรานเป็นพิเศษก็คือหนึ่ง สีเขียว และสีเหลือง ชุดแต่งกายของท่าน ใครว่าง ก็ลองไปสักการะดู ขอโชคขอลาภ และถวาย ผ้าสบายเขียว หรือสีเหลือง ให้กับท่านด้วย แถมยังมีกุมารทอง ที่มีฤทธิเดชเดชา เรียกว่ากุมารทองปิ่นทอง เป็นที่เคารพของ คนอยู่ใน บริเวณวัดนางโนเป็นอย่างมาก ถ้าสอบถามทางเจ้าหน้าที่วัดแล้วเนี่ย ทำไมเอากุมารทองมาไว้ในวัด ได้รับคำชี้แจงว่า หากเอาเข้ามาในวัด หมาจะหอนทั้งคืน เอา หมาหอนทั้งคืนทางเจ้าหน้าที่วัด และพระสงฆ์ ก็เดือดร้อนกันอยู่กันไม่ได้แล้วสิ จึงอัญเชิญกุมารทองไว้ ที่หน้าวัด ก่อนทางเข้า เพราะท่านซนเหลือเกิน จะทำอะไรกับท่านนะ เด็กวัดก็อย่างนี้แหละ ให้อยู่นอกวัดก่อนดูแลหน้าวัด แต่สิ่งที่ตามมา ชาวบ้านกลับผวาเนื่องจากกุมารทอง ไปปรากฏร่าง ยืนขวางถนนบ้าง รถลาแทบชนกันตาย ชาวบ้านจึงไปฟ้องแม่ย่านางโน แม่ย่านางฟ้องแม่ย่านางนางโน ขอให้ช่วยจัดการกุมารทองด้วย เรียกว่า ชาวบ้านทำอะไรไม่ได้ซะแล้ว ก็ต้องขอ ผู้ที่ดูแลวัดนั่นแหละ คือนางโน ปรากฏเหตุการณ์ต่างๆก็สงบเรียบลง หลังจากนั้นไม่นาน ไม่มีใครเจอกุมารทองนั้นอีกเลย ยิ่งไปกว่านั้น คนที่มาขอเลขกุมารทองต่างก็ถูกหวยไปด้วย เพราะได้ยินคำล่ำลือ ของกุมารทอง ที่เฮียน เด็ก กุมารทองท่านซน ถูกปราบ แต่ ก็ไม่ใช่สิ้นฤทธิ์ ยังมีโชคมีลาภให้ สำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมา ขอโชคลาภกับกุมารทองได้อีก วัดมโนธรรมมาราม หรือวัดนางโนนั้นเป็นวัดที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง เป็นวัดที่กว้างขวาง สงบเงียบ เหมาะกับการปฏิบัติธรรม การทำบุญกุศลนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราก็ทำกับวัดที่มีประวัติศาสตร์เก่าๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าๆโดยเฉพาะ ผู้ที่มีจิตกุศลสมัยก่อน ในการสร้างวัดด้วยเจตนาจิตวิญญาณของท่าน ก็จะอยู่กับวัด โดยเฉพาะนางโน ถือว่าเป็นผู้หญิงในประวัติศาสตร์ ที่เป็นพ่อค้าวานิชผู้หญิงคนแรกในยุคนั้น และเป็นผู้พัฒนาวัดนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็จะมารวมที่วัดนี้ ใครใคร่ผ่านวัดนี้ ลองแวะ ทำบุญ ร่วมบุญร่วมกุศล กราบไหว้ องค์พระประธาน และ เจ้าแม่ตะเคียนทอง หรือก่อนเข้าวัด แวะฝากน้ำแดง ให้กุมารเขาสักนิดนึง หรือขนมหวาน ก่อนกลับอาจจะมีโชคมีลาภ และความเป็นสิริมงคลกับตัวเองได้ ลองแวะผ่านนะครับ